พี่ก๊อตพี่ก๊อตเมื่อกี้เพื่อนแทงกันเล่นพี่ก๊อต
แพงอันนี้
พี่ก๊อตจัดการที
เฮ้ยพวกมึงว่างเหรอ
อย่าโซน
ฮะ
พี่เวทแทงกันเล่นแล้วก็ปล้นกันเล่นด้วย
พวกมึง ว่างกันเหรอ
ไม่ช่วยไม่เฝ้าเพื่อน
มันแทงไปก่อนพี่
กูถามว่าพวกมึงว่างกันเหรอ
เออจูมึงอ่ะ
พี่กอเรียกหนูหรือเปล่า
ฮะ
ใช่ใช่ไม่ได้แล้วพี่กอนพี่เหรียญ
ไลอัพมีพี่เต้มีพี่เต้กับพี่จู
มาแล้ว
เปล่าเลย
พี่เวสสามคน
อะไรงูอะไร
หนึ่งห้าสามห้า
กูไอ้เหี้ยเวนอุ้ม
มึงว่าไงไอ้เต้ว่าไง
ไอ้เหี้ยเวนมันเทียมมันมันบ่นเพื่อนอ่ะเอ้ยมึงอย่าแทงกันมึงอย่าแทงกันเล่นนี้แล้วมันก็อุ้มกู
แล้วอยากได้อะไร
ไม่เกี่ยวเลยเฮียอยู่
สนกันนะ
มาขวางทางขึ้นคนอื่นทำไมอะ
กูโดนแทงอ่ะ
เพื่ออะไรโอ้วัดเจมหนึ่ง
ไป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 
เพื่อแก๊งเลยนั่น
ไปไหนไปไหน
ไม่มี
แล้วถาม
เสียใจด้วย คุณขอของที่ไม่ได้มีอด
มีอย่างอื่นไหม
หมดสิทธิ์แล้วพี่
อ่าให้นี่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 
หนึ่งห้าเจ็ดหกครับ
ของล้ำค่า ล้ำค่าสุดๆบอกให้
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรเอาไปสุขสันต์วันเกิด เสร็จยังไอ้รับไอ้นมไอ้เปิดหมอมาใครกดเคสมึงออกไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลยนะ
ยังเลยพี่น่าจะแปดสิบกล่อง
แล้วกูมีรูปด้วยแหละเดี๋ยวกูเดี๋ยวย้อนหลังให้เลยไม่ต้องห่วง
ผมอีกสี่สิบเก้ากล่อง
หน่อย
โอเค
โอเค
เลทเท่าไหร่
เอาไม่เกินแสนสามอ่ะ
มีมีค่าในหน้าไหมแบบสามแสนสามแล้วค่าในหน้าหมื่น
ช่วยกันใช้หนี้
อ๋อ
ค่าโทรศัพท์มึงบอกว่าอะไรแล้ว
หมอ
เอาหมอวันไรแล้ว
เอา
วันไรแล้วหมอ
นี่คือเสียงจากชาวติ้งกรุณาปล่อยหมอของผมขึ้นรถด้วย
ไอหมอ
ของพี่เต้เหลือเท่าไหร่
หนึ่งจุดเก้าเหลือหนึ่งจุดเก้าแต่ว่า
ไอ้แล้วแล้วของขึ้นไม้มีอะไรบ้างนี่ขาดอะไรบ้าง
เอหน่อยหนึ่งอัน
เราตาย
ขาดทุกอย่างเลยบูผมยังไม่ได้ตีเลยพี่
โอเค
เฮ้ยทำไมไม่มีคนขายเลยครับนี่
แล้วตอนนี้มึงเป็นหนี้เป็นหนี้เป็นหนี้แก๊งเท่าไหร่นี่
เป็นแค่หนี้พี่ดำพี่
หนี้พี่ดำ
พี่ดำตอนนี้เหลือหกครับ
หกล้านเหรอ
ใช่ครับแต่แต่จ่ายได้ชิวๆอยู่แล้วตามแผน
โอ้โหชิวๆ
คือตอนอันนี้มึงฟังพี่นะแก๊งจะขึ้นให้ทุกอย่างยกเว้นไวเบมึงต้องคืน
ไวเบกี่เม็ดครับ
กูไม่รู้ว่าต้องใช้กี่เม็ดอ่ะ
ขึ้นรถพี่หมอนี่ขึ้นรถ
ครับของปืนเรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ยไอ้เปิร์ดมึงมึงติดติดหนี้แก๊งไวเบกี่เม็ดขึ้นไม้มาเนี่ย
สิบเม็ด
อ่าเนี่ยสิบเม็ดมั้งไอ้รับน่าสิบเม็ดนี่แหละเฮ้ยแต่มึงไม่ได้ตีบูเลยนี่ใช่ไหม
ใช่พี่ผมยังไม่ได้ตีบู
ตรงนี้แหละว่า
เอ้ยเพื่อนมันเกิดไอเดอร์นะไม่มีใครจะให้อะไรไหมฝากกูด้วยนะ
แดงแล้วได้ไม่แดงแล้ว
อะไรนะขออีกที
มึงตีบูมีตังตีบูไหมเนี่ยเปิดมึงต้องกู้ตังกู้แก๊งไปทำบูไหมเนี่ย
มีอยู่พี่มีตังตีบูอยู่พี่
เธอปลด
แต่ผมเดี๋ยวผมใช้บูออเล่นก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวถ้าเกิด
ได้ได้ได้
ผมยังไม่มีตังค์เพราะว่าผมยังไม่ได้
ไอ้น็อตมึงจะแทงกันเล่นทำไมวะฮะ
อ่า
มึงคิดว่ากูไม่เห็นไงเนี่ย
ไปหนึ่งแผล
ไอ้นั่นแทง
พี่เต้พี่เต้แทงผม
ไอ้เวทแทง
ผมฟ้องเฮียอะไรมึงยังยืนอยู่นี่อยู่เลย
เล่นกับเขาเฉยๆไอ้เวทแทง
กลับมาผมไปตบ
ไอเดอร์กูมีของขวัญวันเกิดให้เดอร์
กูบอกไว้ก่อน กูไม่ได้แทงมึง
หมอมา
เฮ้ยมึงเลิกแทงกันเล่นดิมึงแทงกันเล่นแล้วมึงก็เรียกเคสเนี่ยหมอเขาก็มามันวุ่นวาย
มันมันไปไล่ต่อยหมออยู่ข้างนอกพี่
สรุปมันไล่ต่อยหมอเลยหมอเลยมาเยอะ
กดเคสก็เหรอไอ้ไอ้อ๋อไอ้จูเคยกดเคสรอบนี้
เฮียเวท
ฮะ
วุ่นวายชิบหายไอ้สัตว์
ไอเดอร์เป่าไรเดอร์ของขวัญวันเกิดเดอร์
ไม่ได้ชื่อชายเย็น
พี่ไอ้เวท
เอิ่มเฮียเลยเดี๋ยวกูต่อย
นมเกียร์ที่น้อง
อะไรกู
พี่
เอาดอกไม้อะไร
หมอพี่พี่ก๊อต
เฮียเดี๋ยวกูใส่เดียวกับหมอแม่งเลย
ไอ้เวทไอ้เวทไอ้เวทแทงหมอ
เอาปะเอาปะงั้นเอาปะ
หมอเลยมา
ใครแทงหมอ
ไอ้เวทแทงหมอไอ้เวทแทงหมอ
เฮ้ยมึงจะวุ่นวายให้มันวุ่นวายทำไมวะ
นั่นแทงหมอทำไมอ่ะ
ไม่รู้ มันบอกเพื่อนบอกว่าหมอแทงแทงเพื่อนมันเลยไปแทงหมออะไรไม่รู้มันอะ
ฮะคืออะไร
ไม่โดนครับแต่แค่หมอจะจำแค่นั้นแหละครับ
อ๋อ
มึงทำอะไรกันเนี่ยมึงทำอะไรกันเนี่ย
ขึ้นใจ
ไม่มันบอกว่าหมอแทงผมก็เลยวิ่ง
เอาหมอแทงน้องผมทำไมฮึ
ไม่ได้แทงหมอโดนเปิดโดนเปิดครับ
ห้าห้าป่ะห้าห้าป่ะหมอ
ไม่มีแล้วพี่
ห้าป่ะห้าป่ะหมอ มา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 ลงมาจัดทีมก่อนจัดทีมก่อนใจเย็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 น
เฮ้ยใครมีเพลง
ไม่ปืนอยู่แล้วไม่ปืนอยู่แล้วไม่ปืนอยู่
หนึ่งแปดห้า
ปั่นเที่ยวเลย
นะก่อน limited
ห้ามพกเพนป่ะเอางี้ห้ามห้ามกดเพน
เออไม่ไม่ไม่เพนได้ไหมหมอไม่มีเพน
เอางี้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 ไม่ชุบชีวิตเดียว
ใครเวรใครเวรสามทุ่มนะครับยังไม่หมดเวรนะครับกลับไปรับ
มามาหมอไปยืนนู้นเลยห้าคนอ่ะไปยืนรอเลย
มามามา
ฮัลโหลฮัลโหลใครเอ้ยโทษครับหมอใครเวรสามทุ่มยังไม่หมดเวรนะครับกลับไปรับเคสด้วยนะ
ครับมาครับขอตบนะมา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 
โอ้โห
ไม่ปั๊ม
ยิงยิง
ไม่ปั๊มเพนนะเล่นแบบไม่ปั๊มเพนใช่ไหมครับ
พี่ก๊อตไหนพี่บอกพี่มาห้ามน้องอ่ะ
ไม่มันก็อยู่ในขอบเขตตรงนี้ไงไม่วุ่นวายมึงทำให้มันวุ่นวายกันทำไมล่ะเฮียเดี๋ยวไปแทงตรงนู้นทีตรงนี้ที
อ่าเล่นให้มันจุดเดียว
ทีเดียว จบไปเลย เออ
มามาห้าคนเร็ว
เฮ้ยเอเวสมาดิ
เฮ้ยกูยังไม่ได้หยิบเพนเกาะ
มึงไปเลยมึงเปิดหมอไปแล้วมึงไปเลย
ไอ้มึงมึงมึงเอาเพนเกาะมาดิเดี๋ยวกูเอาเมื่อกี้แม่มานึง
เอาวันนี้ที่อะไรล่ะ
ใครก็ได้ใครพร้อมไปต่อ
ไอ้เพนเกาะอยู่ในตู้
ชนชนนี่หน่อยดิ
ขาสองขาสองเร็ว
เฮ้ยเร็ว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 หมอรออยู่หมอแป๊บนึงแป๊บนึงคุยกันอยู่แป๊บนึงคุยทีมอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยถ้าไม่มีใครใครมีมือ
ออกเลยออกเลยกู
อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบชีวิตเดียวชีวิตเดียวชีวิตเดียวเลย
ขอขอของหน่อยขอของหน่อยขอของหน่อย
โอ้โหของไม่มีกันเลย
ไม่มีก็ไม่ต้องเล่นถ้าของ
เดี๋ยวนะอยู่กันเพื่อนกันโจรแต่ไม่พกของกัน
เร็ว
ชีวิต
เร็วคนเดียวคนเดียวคนเดียว
ไอ้ซิกมาเข้าไปเปิดเลยมึงอะ
อะไรผมผมแล้วหน้า
เออไม่ต้องไอ้ซิกออกไปไอ้น้องไป
ไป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 
เฮ้ยคนมันเกินเดี๋ยวคนมันเกิน
อ๋อโอเค
ได้ไงวะ
ทำอะไรหมอ
ทำไมทำไม
แพ้โดนจกนะแพ้โดนจกนะ
เฮ้ยชูพี่กดหน่อย
เฮ้ยไม่ชุบครับเล่นแบบไม่ชุบเล่นแบบไม่ชุบ
ไม่ชุบดิไม่ชุบดิ
เล่นแบบไม่ชุบเล่นแบบไม่ชุบ
ไอ้ซิกมันมึนปะวะ
เฮ้ยเขาไม่เหลือคนเดียวเหลือเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้ว
ค่อยเล่นค่อยเล่น
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เบิร์ดได้ป่ะเบิร์ดได้ป่ะ
เดี๋ยวเบิร์นให้เดี๋ยวเบิร์นให้เดี๋ยวเบิร์นให้ เจอพี่ดวงเจอพี่ดวง
กูหยิบของฟรีอ่ะ
คุยเหรอไอ้เหี้ย
ชุบหมอนอกสถานที่ครับ
แก๊งล้อแพ้หมอคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
ไอ้กูบีบของมาตายหมดละ
อะไรไม่ไม่กองนี้คืออะไรนี่กองนี้คืออะไรนี่
คุณหมอขอขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหม
มิดดวงสี่ร้อยน้อง
เยี่ยพี่ก็ไม่มีน้องเพนอ่ะ
เฮียแก๊งกูนะ
พี่หมดแล้วพี่หมดแล้วพี่ของพี่หมดแล้วสรุปใครคือคนใครคือคนต้นเรื่องแล้วสรุปกลับลงมาได้ยังพวกเรา
เพื่อนคืออะไร
เฮ้ยแป๊บนึงเลยแป๊บนึงเลยหมอผมถามแค่เนี้ยว่าถ้าหมออยู่อีกไฟหมอจะโดนด่าไหม
แก้แก้แก้
เออ
แก้ต้องแก้
บอกบอกไม่มีแป๊บนึงนะผม
ไม่มันเทเพื่อนเขาก็ล้มเห็นไหม
ในตู้ผม
ไอ้ซิกมึงออกไปดิไอ้เหี้ยไอ้ซิกมึงออกไปดิออกไปยืนดูดิไอ้ซิกอะ
แป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะพี่ขอแป๊บในตู้
ผมตีไปสองแต่เขาเหลือสามคืออะไร
ไอ้เหี้ยเต้แม่งฟาด
แม่งไม่ใช่เว้ยกูบอกให้นะคือมึงฟังกูนะเว้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มึงฟังกูนะเดี๋ยวกูเล่นไม้แทรก
โอเค
เอางี้ห้ามห้ามชุบโอเคป่ะเพราะว่า
มึงอย่าเหวอไอ้หมอไปยืนที่เดิม
โนชุบโนชุบโนชุบ
โนชุบนะ
ของกูขึ้นแล้วไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนไม้ก่อน
นี่ไงกูเปลี่ยนมังกรไปละ
เดี๋ยวกูใส่มังกรเลยแล้วกันแต่เดี๋ยวกูฉุนละเต้มึงกูอย่าเปิดให้
มึงไหวปะเนี่ย
บูตัว
ทีมงาน
ตัวขวาไปซ้ายเข้าหัวหนึ่ง
มึงแน่
ไม่เทรดไงเพื่อนกูเอาไปสองถูกไหมล่ะแต่แค่เขาเหลือสาม
กูโนหมดละเฮ้ยหมอหายหนึ่ง
มันไปเอาเพนไปเอาเพน
มา
หมอหมอก็ชิวเหมือนกันนะ
เอายังหมอเอายังพร้อมยังครับ
อะไรนะอีกอีกอีกได้ไหมอีกทีได้ไหม
อุ้ยกูคิดว่าตีซะเลย
เป็นฟรีนะเขาเฟน
มาดิพี่มาดิมาดิมาดิควักแล้วพี่ควักแล้ว
นี่ไงเต็มหัวดูดิ
สอง
เต็มหัวเต็มหัวดูดินี่ไงนี่ไงทำไรหมอทำไรหมอทำอะไรครับ คุณหมอทำอะไรครับ เพื่อนหายไปไหนครับ คุณหมอเพื่อนหายไปไหนหมดครับ คุณหมอ
เฮ้ยอะไรอะไร
จุงไม่ศพ
ไอหมอมันตัวบั๊กหรือเปล่าวะตีไม่ตายเลยอะ หืม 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 แปลก
ได้
อย่าอุ้มหมออย่าอุ้มหมออย่าอุ้มหมอ
ไหนๆก็
อย่าอุ้มหมอ
จกจกนะ
ไอ้เก
เฮ้ยอุ้มได้นี่หว่าในเลเบลในเลเบลอุ้มได้นี่หว่า เฮ้ยอย่าชุบหมอ ชุบได้ป่าวะ
ไม่มีใครมีตีดีดำบ้างฝากชุบหน่อยได้ไหม
ทำไมมีห้าคนตายไปสามแล้วกูงง
ไม่เราอันนี้ไง คือรู้ว่าชนะแล้วเหมือนเราไปทีแบ็กศพเขาอะแล้วแบบตัวนั้นมันแบบสะบัดเข้าหัวเรา
เฮ้ยห้ามชุบห้ามชุบ
เฮ้ยมึงอย่าชุบหมอ
แล้ว
อย่าชุบหมออย่าชุบหมออย่าชุบหมอให้หมอเขาชุบมันเอง
จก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 หมอ
โอเคถือว่าหนึ่งหนึ่งนะหมอฝากไว้ก่อน
ไม่ตะกี้เกตชุบไปยังอ่ะ
ไม่เกตชุบหมอเหรอ
เกชุบป่ะเมื่อกี้
เกต
ชุบเคชุบหมอ
ชุบ
มันชุบหมอไม่ได้นะ
เอาเหรอ
มันชุบหน่วยงานไม่ได้
ชุบหน่อยไปคุยเลยอย่าไปคุยเลย
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดอุ้มไม่ได้เปิด
หมอไอ้อันนี้ชุบหมอได้หรือเปล่าเมื่อกี้ครับ
ชุบชุบได้
อ๋อชุบได้โอเคโอเค
ถ้าเกิดว่า
ไม่เปิดอุ้ม
ถ้าไม่
โอเคแล้วไป
ถ้าไม่ใช่แบบว่า story กันใช่ไหม ชุบได้ทั่วไป
อ๋อถ้าไม่มี story ก็คือชุบได้
ใช่ใช่ชุบได้ทั่วไป
เมื่อกี้พี่คิมชินโดนพี่ก๊อตหรอคืออะไร
ไม่พี่เตีย
ไม่ไม่อะไรมึงไม่อะไรไม่อะไรมึงไอ้หมอ
กูหรอกแค่นั้นแหละ
มาดิมึงกับกูเนี่ยมามึงกับกูตัวตัวเนี่ยมา ไม่อะไรหมอ ทำอะไรทำมึงทำอะไรหมอ เรียบร้อยดิ ทำอะไรหมอไว้ไว้ ไว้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  โดนกูดิ โดนกูดิคลาสสิก โดนกูดิ
ก็อย่าเสียพี่ก๊อต
มาดิ มาดิหมอ
กูไม่มียา
แล้วฮิวไปดิ
เหวอเหวอเหวอดิมึงเหวอดิมึง เหวอดิมึง เหวอดิมึงเหวอดิมึง
ไม่คือกู
เรียบร้อย
ให้ชุบกูกูกูไม่
ใจร้อนใจร้อน
เรียบร้อยให้มันรู้อะให้มันรู้ใครเป็นใครแค่
ใจร้อนใจร้อน
พี่ก๊อฟ
คือบอกกูขาเป๋
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรไม่
ทุกคนไง
ชิวชิว
ไหนอะ เฮียกูได้ยินคำสุดท้ายใจร้อน
ไม่เขาบอกว่านี่ไง
สิครับ
เรียบร้อย
เฮียหมอแม่งตัวบั๊กสัตว์ไปเถอะแม่งตัวบั๊กเฮียแม่งโกง ฝากไว้ก่อนนะหมอ เจอกันครับเจอกันเจอกันครับหมอเจอกันครับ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 
เจอกันครับ
เฮ้ยไอ้มาวินอยู่ไหนเอาไอ้ศพมันไอ้มาวินมานี่ก่อนกูจะปล้นมัน
เฮีย
ความคิดดีอะพี่
ลุงพูดอะไร
เอามันให้หมดตัวไอ้ตัวโดดลงมาเอามันให้หมดตัวเอามันให้หมดตัว
ตัวนี่ไง
เฮ้ยมึงเลิกปล้นเพื่อนที่มันลุกมามันก็บ่นอีก
ไม่ใช่มันโดดลงมาพี่เอามาชุบ
มึงก็เอาเอดีดำในตู้ชุบสิปะโถเอ้ยเต้เอ้ยเต้โว้ยเต้
พี่ตัวนั้นเอดีสิบอันเลยนะในตัว
จะทำให้มันวุ่นวายทำไม
สองหมื่นละ
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
โอเคได้
โอเค
พี่ ไอ้แร่ฟ้าแร่แดงมันเลทเท่าไหร่วะ
แร่ฟ้าพันหนึ่ง
สิบสิบแปดบวกมั้งแร่ฟ้าแร่แดงอ่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
แก๊งฟิวเลี้ยงลูก
ก็ครบแล้วครับพี่
ยี่พี่ก่อน
ครบแล้วใช่ไหมเราได้ยัง
พี่ก่อนดูแปลก
ได้ได้แล้วครับขาดแค่ไวเบครับ
เท่าไหร่กี่ก้อนมา
ห้าเมตร
บ้างวะ
ไอ้โรไม่เป็นนี่แก๊งว่ามึงอ่ะ
แร่แดงอันเท่าไหร่
ละพันไง